อัญญาถามเที่ยววายังไปถามเที่ยวาเดีวกินส้มไหมกลับไปกลับไปกลับไปอ้อ้อุ้ยเอาด้เหรอคะได้อะไรยอยย ใช้หยิบสิใช้ส้มสิคะใช้หยิบให้พอดูสิให้พอดูสิกินส้มว้าถามยังอะลูกถามพี่วาก่อนกินส้มไหมถามพี่ว้าก่อนกินส้มไหมพี่ว้าอยู่นี่อยู่นี่อนม่พี่ว้าอยู่นี่พี่ว้าอยู่นี่ถามพี่วาสิเลอินเดียถามยัง พี่ววากินส้มไหเหรือหาก็เจอไปเนี่ยลูกอัญยาอันยาถามเพียววายัางไปถามเพียววาเด็วกินต้มไหมกลับไป อยู่นี่อันนั้นไม่ใช่ค่ะอันนั้นได้ต่ออยู่นี่ส้มอยู่นี่ค่ะกินไหมคะโอ้อลเลอรเลยพาม่ายินมันม่วงไหม่ะคะอ้ำาอ้ํอุ้ยเอาด้วยเหรอคะได้ไหลไมหมคะเอ้ย เอาอีกด yeah. yeah. ีดได้ไงเอาซ้อมจิ้มกินแล้วอ่ะใช้มือทำไมล่ะเอาอีกอ่อเอาอีกเจอชูชูหอยังหอยังคะกินอะไรอันนั้นอะไรคะเนี่ยม่ม่มามโม่สามกิจว่าอะไรไหวเลอะแล้วมาม่ม่สามกิจว่าอะไรคะแมงอะไร m a n ก o เออเก่งมาก เอาหน้าสิคะน้ำส้มเอาส้มส้มไม่มมใชิบไม่ใช้หยิบสิใช้ส้มสิคะใช้หยิบให้พ่อดูสิพ่ให้พ่อดูสิกินสม้มว้า <c oughs> อร่อยไหมพี่วางหมดยาพี่วางาไม้เอาอีกไหมคะพี่วางไปนั่งกับน้องไหมไนั่งสิ่ฐานน่ะนั่งดีๆสิน,อน้องนั่งดีเดี๋ยวตก <l id> นั่นนาเดี๋ยวดะขาลกอ่ะกินไหมพี่ว่กินกินกินแล้วท้องไหมเอาไหมเอาทุกอย่างคนนี้เอาไหมเขียวๆเอาไหมกินสซ้งให้หมดกันนะอันหนึ่งันนน โซอบะอร่อยไหมหันไปบอกพ่อพ่อวยอร่อยไหมอร่อย,ยอะไรอ,อร่อยนี่ลรื่องอะไรมาอาอีกไหมคะอุ้ยรักเลยไม่ค่อยหรอก